สวัสดีจ้า นี่สิพามาเบิ่งปรากฏการณ์ที่อิหยังกะบ่รู้ มืดตึ๊ดตื๋อเลย เนี่ย หมอก 6 โมงกว่าสิ 7 โมงแล้วจ้า นี่ยังหมอกเต็มเลยนี่ อากาศแหม ปานอยู่ภูเขา มืดตึ๊ดตื๋อเลย เหลียวบ่เห็นอิหยังเลย เหลียวบ่เห็นโรงเรียนเลยจ้านี่นะ อ้าว เบิ่งหมอก เบิ่งหมอก เหลียวบ่เห็นโรงเรียนเลย มันคืออะไร สิเอิ้นว่าอิหยัง ว่าอายฝนบ่ อายฝนบ่ฮะ มื้อวานฝนตกหมดมื้อ มื้อนี้ฟ้าเป็นยางอยู่ ตะเว็นก็บ่ทันขึ้นอยู่ อุ้ย นั่นน่ะนะ ละอองน้อยๆ นะ มันเป็นละอองน้อยๆ ละอองน้อยๆ เต็มเลย คือฝนตกนี่แหละ แต่ว่ามันบ่แม่นฝนเนาะ เหลียวเห็นบ่พี่น้อง มันเป็นอายน้อยๆ ปลิวๆ มา คืออายแอร์นี่ ป๊าด ไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งเขาเจ้ามาเฮ็ดบ้านแล้ว แต่ว่า เปิดประตูออกทางนี้ ปีนบ่ได้ ย้านตก โอ้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเลย เบิ่งใกล้ๆ ยังเห็นเป็นเม็ดๆ แหม เป็นเม็ดๆ แต่ว่าบ่แม่นฝน มันคืออะไรก็ไม่รู้ เทคานทันแล้วบ่
ต้องเปลี่ยนแบบกัน
ดีแล้วบ่แบบ ใครมาจับซอย ใครมาจับช่วยล่ะ กำลังก่ออิฐจ้ะ กำลังก่ออิฐ ก่อห้อง กำลังก่อห้อง เฮ็ดห้องไว้ให้หลานสาว ห้องหลานสาว หลานสาวสิมาอยู่นำบ่น้อ กำลังเทคาน สองห้องค่ะ
เขาเอิ้นเทอิฐ เขาบ่ได้เอิ้นเทคาน
เขาเทหยังเกาะ
อยู่ล่างนี่เทเอ็นทับอิฐ
เทเอ็นทับอิฐว่าซั่นเพิ่นว่า
มันแข็งแรง
เทเอ็น เทเอ็นทับอิฐ จะได้แข็งแรง เพราะมันเป็นแผงสูง แผงสูง ก็เลยต้องก่อเอ็นใส่ไว้ บ่ซั้นมันสิพังทับคอคนเด้อ ซ่างว่า กำลังฮอดนี่นะ คันมีเงินต่อก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เงินหมดช่างหยุด ช่างว่า บ่มีเงินจ้างช่างหยุดว่าซั่น ถืกเลขแหม สิจ้างช่างให้แล้วปึ๊ดโลด เบิ่ง ถ้าเบิ่ง คันถืกเลขนี่ เฮือนแล้วแท้ๆ คันถืกเลข อาจจะถูกเลขนะ เหมือนจะถูกเลข ถูกหวยนี่แหละ จะถูกหวยรางวัลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ข้างหลังบ้าน ว่าสิบ่เฮ็ดหลังบ้าน บ่แม่น มันบ่มีหม่องล้างถ้วยเนาะ ต้องเฮ็ดหลังบ้านล้างถ้วย ต้องเฮ็ดหลังบ้านล้างถ้วยนำ เพราะว่าห้องครัวเฮามันแคบ เฮ็ดล้างถ้วย เฮ็ดหม่องซักผ้า ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เรายังไม่มีตังค์ทำให้เสร็จทีเดียวก็คงจะไม่ไหวหรอก ถ้าไม่ถูกหวย คันมาอยู่ส่ำนี้เหลียวบ่เห็นหยังเลยทางหน้าบ้าน มืดตึ๊ดตื๋อเลย ขาว ขาวคือยามหมอกยามหนาวนี่ว่านี่แหม หนาวพร้อม มาแล้วพ่อใหญ่ ปีนมาแล้ว ปีนมาแล้ว เอา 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 ตก อันเพิ่นว่าให้ อันพ่อ เพิ่นว่าให้เจ้าหาอันนี้มาทุบ ทุบหลังบ้านไว้ให้มันเรียบๆ เพิ่นสิไปเทปูนให้ ยามมันบ่หมดก็สิเทปูน ยามปูนเหลือ ไปเบิ่ง เอากระจกไปยืมกระจกแม่ป้ามาก็ได้ เพราะว่าเฮา กระจกเฮาอยู่ ทุบ ทุบลง ออกไป ออกไป เดี๋ยวสิบอก
โอ้ย กระจกน้ำเพิ่นล่ะ
บ่ให้มันเป็นคนละพักอยู่จั่งซี้นี่ กวาด กวาด กวาดลงไปให้มันเรียบๆ กวาดลงไปแล้วก็เอากระจกทุบ ทุบ ทุบลง เอา ก็หยับมาทางพี้ตั๊ว หยับแอบมาทางนี้ ยังว่า ให้เฮ็ดแต่ทางหลังไปสิเกะกะหยัง ยกได้อยู่เนาะ อันน้อยๆ หนึ่ง ยกเข้ามาแอบทางข้าง ก็ก่อไปเรื่อยๆ บ่มีเงินซื้อเหล็กมาให้เขาเฮ็ดหน้าต่าง นี่ ห้องนี้สิเฮ็ด เออ ของไผก็ไปยามยืมโลด ของไผเพิ่นก็ให้เจ้ายืมอยู่ดอก ว่าของหมู่ข้อยอยู่นา เนี่ย สิเฮ็ดห้องนี้ก็สิแอ้มจ้า ห้องนี้ ห้องนี้เป็น บ่แอ้ม ห้องนี้สิบ่แอ้ม สิเป็นหม่องนั่งเล่นข้างนอกนี่ อันนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้เด้อจ้า พู้นน่ะ ยังบ่ทันได้เซาอยู่เด้อ หมอกเด้อ ให้ดูธรรมชาติ สร้างสรรค์ มันคืออะไรก็ไม่รู้ หมอกเนาะ เออ กำลังจางออกแล้ว เดี๋ยวเห็นต้นไม้ว่านภูเขา จ้ะ กำลังจางแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูให้ มาดูคลิปให้นะจ๊ะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ